สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ได้น้องเห็ดมาให้เกรดาแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่มีแม่ๆหลายท่านแนะนำกันเข้ามานะคะ ว่าน้องเห็ดจะช่วยเรื่องอาการติดดูดนิ้วของเกรดาได้ แม่ก็ใช้เวลาเลือกร้านอยู่นานมากเลยค่ะ กว่าจะเจอร้านที่แม่มั่นใจ เพราะทุกอย่างที่ลูกเราเอาใส่ปาก ก็ต้องผ่านการคัดสรรเป็นพิเศษ ทั้งวัสดุที่ใช้ ทั้งสี มีมอก.รับรองไหม และปัจจัยอื่นๆของร้านอีกหลายอย่างค่ะ ส่วนพิกัดร้านแม่ปักไว้ให้ในโพสต์นี้เลยค่ะทุกคน มาลุ้นไปกับแม่นะคะ ว่าน้องเห็ดจะช่วยอาการติดดูดนิ้วของเกรดาได้ไหม อ้าว เกรดาอย่าเพิ่งทิ้งน้องสิ เพิ่งให้ลองดูดไปตะกี้เองค่ะ จะบอกลากันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะลูก สนุกสนานกับทุกอย่างค่ะ ยกเว้นของเล่นที่แม่หามาให้
มองไม่เห็นน้อง เซไม่เห็นน้อง
สนใจกันหน่อยเถอะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ให้เวลาน้องสร้างความคุ้นเคย ทีนี้เรามาดูตอนหลับกันนะคะ ว่าหลังจากอิ่มนมแล้ว น้องเห็ดจะสามารถแทนที่น้องนิ้วได้ไหม สู้ค่ะ โกรธแม่ไปละหนึ่งแมตช์ อีกที ปรากฏว่าไม่มีอะไรแทนที่น้องนิ้วได้เลยค่ะทุกคน